สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ LisaWay นะครับ มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะวันนี้ เนี่ย แอดมากับ Dream นะฮะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยแอดเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าจะเป็น MV เพลงแบบตกกะปินะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
ปกติ
เอ้ยแอดกิฟไม่ต้องแก้ก็ได้ อ่ะ ไปกันต่อนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอดต้องบอกก่อนว่าไม่ตกกะปินะฮะ
ปกติ
โอเคไม่ปกตินะฮะนี่คือมาแบบคอนเซปต์เขาเรียกว่า short movie ครับทุกคนหรือว่าหนังสั้นนั่นเองฮะ
นึกว่าใช้ไฟฟ้าในการถ่ายทำ
ไม่ใช
ก็ short movie
่ โอ้โหมาแบบหนังสั้นซึ่งเกินความคาดหมายมากๆแล้วก็มีการดึงเอาเขาเรียกว่าผู้กำกับมือดีนะฮะสาย
เออ
Korea มาเลยนะครับเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่กำกับแบบกำกับแนวแบบดราม่าเข้มข้นได้เก่งแอดกิฟ
คือจริงๆเขาทำ MV เป็นหลักใช่ไหมแต่ว่ามันมีผลงานท้าทายฝีมือเขาคือทำหนังสั้นด้วยคราวนี้น้องก็เลยดึงเขามาทำหนังสั้นซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงเป็นทางถนัดแล้วบอกทีว่าตอนนั้นคือน้องไปถ่าย MV ที่ญี่ปุ่นบอกแอดทีอยากดู
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าถ่ายที่ญี่ปุ่นเนี่ย mood และโทนของมันเนี่ยโอ้โหแอดกิฟ ไม่อยากจะบรรยายนะ
ดิ่ง ดิ่ง
ซึ่งอาจจะพาให้นึกถึงอนิเมะหลายๆเรื่องที่เป็นแบบว่าการ์ตูนอนิเมะเศร้าๆได้เลยนะ
เออ อ่า
ซึ่งส่วนตัวคิดว่า lisa ก็น่าจะดึงไป way นั้นเพราะว่าโอ้โหเพลงของน้องเนี่ยเนื้อหาเนี่ย คือมันลึกล้ำมากๆบอกเลยว่า
Dream
Dream เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงดราม่าก็ได้เพราะว่ามันแบบโอ้โหบอกเลยว่าน้ำตาคลอกันมานับต่อนับแล้วกิฟ
แล้วทุกวันนี้ยังมีการถามกันว่าเนื้อหาใน Dream เนี่ยน้องพูดถึงใครยังถกเถียงกันไม่เลิกนะ
<laughs> ยังอีกเหรอ
ยังไม่เลิกแต่เหมือนมันเป็นความทรงจำเก่าๆครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเราเนาะ
โอ้โห ใช่
ซึ่งคาดว่าเพลงนี้น้องก็อาจจะแต่งมาจากห้วงความรู้สึกจริงๆของน้องนั่นแหละ
คิดว่าเบสของเพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะมาจากช่วงใดช่วงหนึ่งในชีวิตของน้องนะ
ในชีวิตของน้อง
เพราะว่า lisa ก็เป็นคนที่หยิบตัวชีวิตตัวเองมาทำเพลงอ่ะ
ใช่
น่าจะแบบนั้นแล้วก็อย่างในโปสเตอร์ที่โปรโมทเนี่ยก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
ถูกต้อง
โอ้โหบอกเลยว่างานนี้หลายๆคนก็รอดูทั้ง lisa และคุณเคนทาโร่นะฮะ
ซึ่งน้องฉลาดมากเพราะพ่อเคนน่ะไม่ใช่แค่หล่อนะ พ่อเคนยังมีผลงานให้ดูทั้งทางฝั่งของเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น และพ่อเคนก็ถือว่าอินเตอร์ด้วย
คนที่โดนกัดแขน
คนบอหนุ่มคนนั้นแหละเนี่ย งงมากกลับบ้านมาเราถามเขาเลยพี่เคนแผลแบบไปโดนอะไรมาคะ
กลับมาที่บ้านเลยเหรอ
กลับมาที่บ้านพี่เคนบอกน้องลิสกัดเราก็เลยโอเคเอาจบไป
โอ้โห แล้วใช่ส่วนที่แบบใน IG น้องตอรี่อ่ะที่มีใส่แหวนอ่ะอันนี้ไหมอันนี้ไหม
นั่นน่ะสิ
อันนี้ไหม
คือที่รู้ๆว่า
ไม่ใช่หัวหน้าด้อมแอบมาใส่นะไม่ใช่นะ
คือตอนเนี้ยน้องอะสับขาหลอกได้สบายๆเพราะมีเพลงดีม
กลัวกลัวว่ารูปในสตอรี่เนี่ยจะเป็นหัวหน้าด้อมแอบมาใส่แหวนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมแล้วตอนเนี้ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน IG น้องใช่ไหม
อ่ะใช่แต่ส่วนตัวคิดว่า MV แน่นอน 100% นะฮะ
ก็อันเนี้ยเมื่อกี้วิเคราะห์ไปในอภินิวส์ว่าคิดเองเออเองนะคะว่าวิเคราะห์คือคิดเองเออเองนะ
อ่า อ่า
ว่าน้องอาจจะเตรียมเอาเพลงนี้ใส่เป็นโซโล่ในช่วง เวลาขึ้นคอนหรือเปล่า ก็เลยแบบผลักดันเป็น MV เอ้ยเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นหนัง สั้น
short movie เป็นหนังสั้น น้องเนี่ยน่าจะหยิบขึ้นมาแบบว่าสลับไปสลับมา
สลับไปสลับมาใช่
เพื่อเซอร์ไพรส์คนดูไปเรื่อยๆมากกว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
โอ้ตาย
อ่ะเมาส์ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามารอลุ้นไปด้วยกันอีกแค่ไม่กี่วันก็ได้ดูแล้ว สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ